ครอบครัวที่รัก เมื่อคุณมาที่สวนสุขภาพอุตสาหกรรมYOFOTO คุณจะรู้สึกว่าที่นี้เปลี่ยนไป ใช่แล้ว เพราะตอนนี้มีงานการเฉลิมฉลองประจำปี 2025 YOFOTO เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ งานรื่นเริงเฉลิมฉลองจะอยู่ถึง 2 เดือนเต็ม มันน่าตื่นเต้นมากกว่าที่คิดไว้ใช่ไหม วันนี้ฉันจะพาคุณไปชมสวนสุขภาพของYOFOTOประเทศจีน มีอะไรที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้น ไฮไลท์ของงานคาร์นิวัล มา ดูนี้ก่อน ที่เราเห็นอยู่นี้ เป็นคำสโลแกนทางธุรกิจที่ได้มาตรฐานของเรา เคารพตนเอง เคารพผู้อื่น บรรทัดฐานส่งเสริมการพัฒนา นี่ไม่ใช่แค่สโลแกน เป็นความมุ่งมั่นร่วมกันของเราYOFOTO เป็นรากฐานที่สำคัญของธุรกิจที่ยืนยาว ให้เราทุกคนเซ็นชื่อที่นี่อย่างเคร่งขรึมคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ก้าวไปข้างหน้าคือผู้ก่อตั้ง Sansheng DreamWorks นิทรรศการของท่านประธานหวงจินเปา ภูมิปัญญาและวิสัยทัศน์ของท่านประธานถูกย่อไว้ที่นี่ เผยให้เห็นการดำเนินงานที่ยั่งยืนของYOFOTOมานานกว่า 20 ปี รหัสลับแห่งความสำเร็จที่มั่นคงและแข็งแกร่ง พันธมิตรสามารถรับรู้และนำไปใช้ประโยชน์ได้ พลังที่จะก้าวไปข้างหน้า พันธมิตรสามารถถ่ายรูปได้ที่นี่ ฝั่งตรงข้ามคือความจงรักภักดีเกียรติยศและการเชิดชูที่ยิ่งพวกเขาเป็นผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดของYOFOTO
ใหญ่
ขอแสดงความเคารพแด่ผู้กล้าทำสิ่งไม่ธรรมดา แบบอย่างของการยึดมั่นในความฝันของคุณ เรื่องราวของพวกเขาคือตัวเอกที่ดีที่สุดของการต่อสู้ แล้วมาค้นหาผู้กล้า มีท่านใดบ้างที่คุณรู้จัก
มี
เดินไปทางนี้ชมม้าและโรงงานYOFOTO ทำให้การเริ่มต้นธุรกิจง่ายขึ้น นี่คือบุคคลที่โดดเด่นที่สุดของYOFOTO ตัวแทนของนักธุรกิจจากธรรมดาสู่ไม่ธรรมดา เรื่องราวชีวิตของพวกเขาน่าตกใจมันยิ่งกว่าภาพยนตร์ นี่คือตัวอย่างที่เราสามารถเรียนรู้และก้าวไปข้างหน้าได้ ที่มาที่นี่เพื่อดึงพลังของตัวอย่าง รู้สึกถึงความรุ่งโรจน์นี้ บางทีในอนาคตตัวเอกที่นี่จะมีคุณ ด้านนี้คืออวิฟางถังที่งดงามตระการตา ผสมผสานภูมิปัญญาจีนกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการ Life Vigor ผลิตภัณฑ์ตัวเอกแห่งงานเฉลิมฉลองปีนี้ เป็นการผสานกันอย่างลงตัวระหว่างจีนสมัยใหม่กับสุขภาพ ทุกซอกทุกมุมได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน สถานที่เช็คอินสุดฮอตที่เพื่อนๆในโซเชียลแชร์กันแบบกระจาย ท้าทายโอกาสจากโซเชียลเพื่อก้าวสู่จุดสูงสุดของธุรกิจ ร้านค้าวีเชตของYOFOTOที่เติบโตแบบทวีคูณด้วยการแชร์
กระบวน
การทั้งหมดต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาธุรกิจของพันธมิตรสุดทรงพลังของแบรนด์YOFOTOกับแนวคิด
นี่คือเสน่ห์
คือการร่วมกลุ่มเล็กๆของYOFOTO ชมรมเจ้าหญิงYOFOTOซันเซิงไทเจียหุย การกระจายผลประโยชน์ของพันธมิตรYOFOTO ดึงดูดลูกค้าและรับลูกค้า มันคือเครื่องมืออันทรงพลังในการดูแลลูกค้า มาที่นี่เพื่อสัมผัสกับเทคโนโลยี AI ด้วยตัวคุณเอง นวัตกรรมการตลาดที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง พันธมิตรที่เพิ่งได้รับการใบรับรองผู้จัดการโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรัง จุดเช็คอินพิเศษเพื่อบันทึกตัวตนใหม่ระดับมืออาชีพของคุณ อวดเพื่อนคุณได้เลย หลังจากรู้สึกถึงพลังของเทคโนโลยี เดินเข้าไปในมุมที่อบอุ่นที่สุด ความรัก1+1รวบรวมพลังแห่งความรัก พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการทีมสวัสดิการสาธารณะ YOFOTOเดินด้วยความรักตลอดทาง ฝึกรัก1+1ด้วยการกระทำ เรื่องราวอันอบอุ่นของเราถูกบันทึกไว้ที่นี่ รวบรวมพลังแห่งความรัก นี่คือไฮไลท์อันอบอุ่นหัวใจของงานรื่นเริงนี้ สวัสดิการสาธารณะ นี่คือบริษัทYOFOTOและสหพันธ์การกุศลหนิงโป การกุศลแห่งความรักที่ร่วมกันสร้างสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและสถาบันอื่น ๆ จากนั้นทุกคนสามารถอยู่ที่นี่ เลือกสินค้าแฮนด์เมดดีๆที่เด็กๆทำขึ้นเอง มอบความรักให้พวกเขา ประสิทธิภาพทางธุรกิจทำให้ความรักมีพลังมากขึ้น ยินดีต้อนรับการสนับสนุนและความทุ่มเทของคุณ หลังจากเยี่ยมชมพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการที่นี่ พาทุกคนไปช้อปปิ้งอีก นิทรรศการผลิตภัณฑ์ศูนย์คัดเลือกอีคอมเมิร์ซใหม่ ไปกันเถอะ ความงามและสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเรารอคอยมากที่สุด พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ทั่วอนาคตของสุขภาพ
นี่จะเป็นโลก
กังหันลมแห่งชีวิตที่สวยงาม อีฟางถัง ตงหยานซีรีส์ผลิตภัณฑ์ใหม่
ชุน
อาหารคือยา นมแพะเปปไทด์ทองคำรุ่นแรก ซีรีส์ฟื้นฟูผิวเปล่งปลั่งดุจทองคำจากสการร่วมมือของแบรนด์ตงฟางสุหยางและภูเขาภูถัว
หลี
สินค้าเพื่อสุขภาพและความงามใหม่และล้ำสมัยที่สุดเช่นโมเดลที่มีชื่อเสียงกำลังรอทุกคนอยู่ที่นี่ สงสัยว่าจะปลุกความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิตได้อย่างไร มาที่นี่ด้วยความคาดหวังที่จะเติมเต็มคุณอย่างแน่นอน นี่คือประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของเรา และพื้นที่ให้คำปรึกษา สินค้าใหม่มาแรง รวมครบในที่เดียว อย่าพลาดที่นี่ บรรยากาศของงานรื่นเริงนี้ จุดเช็คอินความรู้สึกของเทคโนโลยี มันทำให้หัวใจของทุกคนพองโตอยู่แล้ว ตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะ YOFOTO ประเทศจีน 2025 การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่และการเฉลิมฉลองงานรื่นเริง ใช้เวลา 2 เดือน ช่วงเวลาสุดพิเศษถูกส่งต่อไม่รู้จบ